สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุ้ยข่าวออนไลน์ครับ วันที่ 28 มิถุนายนครับ 2564 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางไปที่สน.ปทุมวันครับเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นนะฮะภรรยาของนายชัยพลหรือลุงพลนั่นเองนะครับ และผู้เกี่ยวข้องรวม 5 คนในข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งกระทำความผิด หรือเป็นผู้ต้องหากระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดลหุโทษ เพื่อไม่ให้ต้องโทษ โดยให้พนักแก่ผู้นั้น โดยซ่อนเร้น หรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใด เพื่อไม่ให้โดนจับกุม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายอัจฉริยะกล่าวว่า มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่ามีการวางแผนสับเปลี่ยนรถครับ ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก่อนจะเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือว่ามีพฤติกรรมให้การช่วยเหลือแน่นอน ส่วนที่มาแจ้งความในช่วงนี้ ปฏิเสธไม่ใช่ปัญหาขัดแย้งส่วนตัวนะครับ แต่เนื่องจากได้รับมอบหมายจากมารดาของน้องชมพู่ให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ ตนจึงเดินทางมา ด้านพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสน.ปทุมวันระบุว่าเบื้องต้นพบว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหา มีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดตามมาตรากฎหมายอาญา 189 ซึ่งตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิว .com ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุ้ยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ